ถ้าไกลสุดต่างประเทศเคยมีนะคะ
อ๋ออ๋อนั่นสุ
เดี๋ยวเราพูด
เล็กๆน้อยๆก็มีเหรอคะนั่นน่ะ
ค่ะมีค่ะ
อ๋อเราต้องแจ้งเขาด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าถ้ามีเบอร์ติดต่อเราจะโทรแจ้งด้วยค่ะ
อืม
บางคนเคยมีเล่าไหมคะว่าเจออาถรรพ์
ผิวมันเรียบผิวมันเนียน
ครับ ผิวเรียบมันเป็นลวดลายครับ ก็ถ้า ถ้า
โทษนะคะ อันนี้คือข้อความอันนี้เหรอคะ
ค่ะอันนี้ค่ะข้อความ
อันนี้ของที่ว่าของคุณยาย
ใช่ค่ะเมื่อเมื่อกี้ <laughs> ที่ว่าโทรไปถามค่ะ
อ๋อ
ถ้าตามฟังคุณยายก็เลยน่าจะไม่ทราบว่าหินก็ห้ามเก็บ เราต้องไปตามเราต้องไปตามคำสอนนี่เราช่วย
อย่างอย่างน้อยก็ได้เป็นการประชาสัมพันธ์ของคนที่แบบ
ปีนี้เหรอคะเพราะว่าคือ
มากี่ครั้ง
นี่ก็คือมา <laughs> อย่างเดียวแต่ว่าเจ้าหน้าที่คือส่วนใหญ่จะคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไม่ไม่ดีอะค่ะแต่ว่าเขาไม่ค่อยเล่าตรงๆ
อืม
ค่ะ
เขาบอกไหมคะว่าเขาเจอไม่ดีมีแบบไหนเขาเล่าให้ฟังอะค่ะ
เอ่อบางทีมีแบบไหนอืมเขาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตมากกว่าค่ะเหมือนกับว่าชีวิตเขา
อืม
คือไม่ไม่ดีขึ้นพยายามหาจุดว่าเขาไปทำอะไรที่ไหนไว้บ้างอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เกิดมา
อืม
เห็นคำสาปตะรุเตาแล้วก็ดูว่าเออเขาเคยเอาหินมาค่ะค่ะก็เลยส่งคืนเพื่อความสบายใจค่ะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็
หรือว่ายังไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ช่วยเล่าให้ฟัง
คือ
ปีที่แล้วนี่ประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ถึงแต่ว่าถ้าหินนั่นน่าจะถึงยี่สิบเพราะแต่ละกล่องมัน
อืม นี่ความสวยของเขาอะนะของธรรมชาติที่ให้มา ลองพลิกดูหน่อยค่ะมีเกาะที่มีหินแบบนี้ใช่ไหมคะ
เกาะอื่น ไม่แน่ใจ เหมือนกัน
อืม
เท่าที่ผมผมได้รับข้อมูลมานะครับที่ส่งกลับมาส่วนใหญ่คือบางคนก็ ก็เหมือนโชคร้ายเหมือนเหมือนเจอ เจอเหตุเจอเรื่องที่ไม่ดีนะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์ของ ของหิน หินงามที่เก็บกลับไปแล้วก็ส่งกลับมานะครับโดยโดยส่วนใหญ่ก็ได้ยินมาแบบนั้นนะครับหรือบางท่านก็ ไม่ทราบว่าห้ามเก็บแล้วก็พอทราบข่าวก็ก็ยินดีที่จะส่งกลับมานะครับ ก็ถ้าจะฝากก็ ฝากนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับยังไงก็มาเที่ยวเราก็มา ใช้ทรัพยากรนะครับ ยังไงก็ช่วยกันรักษานะครับไม่เก็บกลับไม่ไม่ทำลายไม่ไม่แปลงสภาพนะครับ เก็บภาพเก็บภาพถ่ายกลับไปนะครับ
แต่ละ ค่ะ แต่ละครั้งที่เก็บที่ส่งคืนกลับมาบางทีประมาณกี่กล่องได้เดือนหนึ่งบางทีเยอะไหมคะส่งกลับคืนธรรมชาติอะค่ะ
ทุกวันนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับจำนวนจำนวนนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เช็คจำนวนไว้แต่ก็มีมีส่งมา
อืม
เกือบทุกเดือนนะครับ
อืม
ส่วนข้อห้ามเนี่ย คือทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยห้ามห้ามนำออกไปอยู่แล้วนะครับท่านเข้ามาเที่ยวว่า จะได้รักษา รักษาสภาพ ของเกาะให้ให้อยู่เหมือนเดิมไปตลอดนะครับใครมามาเที่ยวมาชมก็จะได้จะได้รับความประทับใจกลับไปนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ คำสาปนี่ผมผมไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่า ว่ามีคำสาปเนี่ยมายังไงบ้างแต่ว่า
อืม
มีคำพูดที่ว่าพูดต่อๆกันมาก็คือ ถ้าถ้าเก็บกลับไปเนี่ยจะจะเกิดภัยพิบัติจะเกิดอาถรรพ์ครับ
อืม
ประมาณประมาณนั้น